ต้นฉบับคลิปจากบากอนก็อตให้เสียงภาคไทยโดย คุณอันโด ในที่สุดก็ใกล้จบแล้ว เจอกัน EP สุดท้ายในวันอาทิตย์ ความเดิมตอนที่แล้วใน JoJo Minecraft Brizard Adventure ในที่สุดพี่หนึ่งน้องสี่และน้องห้าก็ได้หาทางเดินทางไปยังร้านค้าลับได้อย่างปลอดภัย แต่ทว่าระหว่างทางมานั้นโจนาธานก็ได้เปิดเผยความจริงถึงสิ่งเลวร้ายที่พวกโจทาโร่ได้ทำเอาไว้ และเพื่อหยุดสิ่งเลวร้ายที่สายเลือดของตนได้ทำเอาไว้โจนาธานจึงตัดสินใจร่วมมือกับดิโอเพื่อจัดการกับโจทาโร่เพราะงั้นฉันจึงร่วมมือกับพวกนายไงล่ะ นี่เจ้าพวกโจทาโร่มันทำขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ถึงจะน่าเศร้าแต่มันก็เป็นเรื่องจริง เจ้าพวกนั้นมันชั่วจริงๆ
เจ้าพวกนั้นมันชั่วร้ายอยู่กว่าพวกเราอีกนะเนี่ย
ถ้าจะจัดการมันเราต้องรีบแข็งแกร่งขึ้นตอนนี้
ใช่
แน่นอน ถ้างั้นก็เรามาวางแผนกันเลยดีกว่า เบอร์แผนปัญญาอ่อน
ใช่ ฟังไว้เลยนะพี่ซีเรื่องวางแผนน่ะมันสำหรับไอ้พวกกิ๊กก๊อกไว้
หุบปากไปเลยไอ้สองตัวสลึง ฟังคนอื่นเขาให้จบก่อนสิวะ ฉันหมายถึงแผนที่จะขโมยของจากร้านค้าลับต่างหากเรา
อ๋อ
ทีเรื่องเงินแล้วเข้าใจง่ายเชียว
แล้วพี่จะทำไงอะ
เราขโมยของจาก NPC ไม่ได้นี่ ไม่ใช่ NPC
<laughs> เสร็จโจร
โอ้โห ชั่วได้ใจ เฮ้ย เราควรจะบอกเจ้าพวกโง่นั่นดีไหมคุณโจนาธาน เกี่ยวกับเจ้าของร้านค้าลับนั่นน่ะ ไม่ต้องหรอก ยังไงก็เป็นผู้เล่นเหมือนกัน เขาคงไม่ลงมือถึงตายหรอกมั้ง
เจ้าของร้านมันเป็น player หมายความว่าฮะ
อะไรนะ ความรู้สึกแปลกๆนี่ รู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองพวกเราอยู่ในเงามืดเลย โอ้เจ้าพวกนั้นเองเหรอ
ฮะหายไปแล้ว เจ้านั่นมันใครกัน
ฮ่าแผนตกลงตามนี้ฮะ เป็นอะไรน้องห้า
ห้าสัมผัสได้เหมือนมีบางอย่างอยู่แถวโน้นน่ะ
ละเราจะไม่บอกเรื่องเจ้าของร้านกับมันจริงเหรอครับ จะบ้าเหรอ บอกไปก็ไม่สนุกนะสิ
คุณโจนาธานคนอย่างคุณนี่มันเยี่ยมไปเลย
เอาละทุกคนทางเข้าบ้านอยู่ตรงนั้นตามมาได้เลย ที่นี่นะตรงราวบันไดจะมีดอกไม้ด้วยละ
วู้ส่วนตรงนี้จะเป็นสวนไว้ปลูกพุ่มกัญชา แล้วก็ยังมีสระน้ำใต้ดินไว้ให้นั่งเล่นกันอีก
อ๋อโอ้โห ที่นี่มันเหมาะกับการชวนสาวๆมานั่งดื่มชาซะจริง แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นทางเข้าห้องหลักนะ ข้างในก็ไม่มีอะไรมาก มีแค่พรมแดงสุดหรูแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ของแพงเท่านั้นเอง แล้วก็เตียงนอนระดับพรีเมียมอีกนิดหน่อย เชี่ย ที่นี่แม่งโคตรสุดยอด ดีโออยากอยู่ที่นี่
ของแค่นี้อะนะ
ที่นี่มันเจ๋งสุดๆเลย
ในที่สุดก็ได้บอกลาชีวิตเราบนพื้นหญ้าสักที
ถ้าขาดเหลืออะไรก็บอกได้นะ ยังไงมันก็แค่เศษเงินนะ
ความรู้สึกนี่มัน อีกแล้วรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมาทางนี้อยู่เลยชายคนนั้นมันต้องเป็นชายคนเดียวกันกับก่อนหน้านี้แน่เตรียมตัวแล้วเข้าทุกคนเราถูกจู่โจมแล้ว
เจ้าพวกโจทาโร่เหรอน้อยคิลเลอร์ควีน
น่ะหน่อยไอ้บ้านี่แกเป็นใครกันแน่โอ้โหออกมาเดี๋ยวนี้นะเว้ย
น้อยนี่พวกแกหลอกฉันมาที่นี่เหรอ
แกหนีฉันไม่พ้นหรอก นั่นมัน
โอ้พวกแกสินะไอ้โง่สามคนนั้นใจกล้าสมคำล่ำลือที่ได้ยินมาก่อนหน้านี้เลยถ้าหมายถึงไอ้หนึ่งกับไอ้ห้าแล้วก็ใช่แต่ฉันไม่ได้โง่
มันใช่เวลาขิงกันเองไม่ได้พี่สี่แกน่ะไม่ใช่พวกโจทาโร่ใช่ไหม
แล้วถ้าฉันตอบว่าใช่พวกแกจะทำยังไงล่ะเรื่องนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วฉันก็จะฆ่าแกไงล่ะฉันสงสัยมาสักพักแล้วนะโจนาธานพวกนายไม่มีอะไรจะพูดหน่อยเลยเหรอก่อนจะไปเป็นห่วงคนอื่นหัดเป็นห่วงตัวเองให้ได้ก่อนเถอะไม่แน่บางทีพวกแกอาจจะต้องตายอยู่ที่นี่ก็ได้อ๋อเหรอแล้วแกคิดจะฆ่าพวกฉันยังไงล่ะโอ้อยากรู้เหรอนี่แกคิดว่าฉันโง่ปล่อยพวกแกเดินเข้ามาในบ้านของฉันโดยไม่เตรียมอะไรไว้เหรอนี่แน่
ด้านบนมัน มาแย่แล้ว
หลังจากเจ้าพวกจะถล่มมันใช้ Stand จู่โจมฉันจนฉันแพ้มาในครั้งก่อนฉันก็ได้เตรียมวิธีจัดการกับผู้ใช้ Stand อย่างพวกแกไว้แล้วและชื่อของฉันคือบุรุษเยอรมันชายผู้ปกครองประเทศกลาแลนด์ยังไงเล่าบุรุษเยอรมันชายผู้ปกครองประเทศกลาแลนด์มีผู้นำติดเกมแบบนี้บ้านเมืองชิบหายแน่อย่าเล่นไอสัตว์มันเสี่ยงคุกเอาล่ะไหนคราวนี้อธิบายมาหน่อยสิว่าทำไมไอ้โง่สามคนอย่างพวกแกถึงได้เดินเข้ามาในบ้านของฉันว่าแล้วไอ้พวกโจสตาร์มันไว้ใจไม่ได้ บุรุษเยอรมันจักรพรรดิของประเทศกาลาแลนด์ผู้แปลงตัวเองเป็นกันดั้ม ดิโอแบรนโดไอ้หนุ่มนักหยุดเวลาเมื่อเขาหยุดเวลาจะไม่มีใครรู้ว่าเขาหยุดเวลา
ดูเหมือนว่าเราจะติดกับดักกันแล้วสินะเนี่ย
หน่อย ที่พวกเรามาที่นี่ก็เพราะว่าพวกเราได้ลงเป็นปาร์ตี้เดียวกับโจนาธานแล้วยังไงเล่าเฮ้ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เฮ้ยพอเลิกแกล้งกันเถอะนะ
เอาพอแล้วเหรอกำลังหนุกเลยงะ
พอได้แล้วดูดิมันจะร้องแล้วน่ะ
พวกแกอาจจะล้อเล่นแต่กูเอาจริง Killer Queen
เกมสาม
จะว้าวแกตายแน่ไอ้บุรุษเยอรมัน กิ๊กก๊อกว่ะอยากให้เอาจริงก็ไม่บอกงั้นจัดไปเมื่อฉันกดสวิตช์ลาวาจะตกใส่หัวพวกแกในทันทีและพวกแกจะต้องถูกเผาทั้งเป็นเอาละคราวนี้ใครอยากจะเริ่มก่อนล่ะเอาละทุกคนพร้อมกันนะขอโทษครับ
ขอโทษครับ